สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูพาน วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอเสกอุปพงศ์ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอภูพาน แจ้งบุคลากรทางการศึกษา กศน.อำเภอภูพาน เข้าร่วมประชุมประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสรุปผลการดำเนินงาน และวางแผนการดำเนินงานตามนโยบายสำนักงาน กศน.ภายใต้มาตรการเฝ้าระวังเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พร้อมมอบหมายงานให้แก่บุคลากร ณ กศน.อำเภอภูพาน วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอภูพานได้จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาผู้เรียน การจัดการเรียนรู้ด้าน ไอ ซี ที โดยได้จัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Google Meet ให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจในการใช้โปรแกรม Microsoft Office นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จำนวน แปดสิบ คน ณ กศน.อำเภอภูพาน วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอภูพานได้จัดกิจกรรมโครงการอบรม การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย ได้จัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Google Meet เพื่อให้นักศึกษามีความรู้และความเข้าใจในประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย จำนวน แปดสิบ คน ณ กศน.อำเภอภูพาน วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอเสกอุปพงศ์ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอภูพาน ร่วมงานพิธีรับเงินพระราชทาน เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักคอย เพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ กศน.อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอเสกอุปพงศ์ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอภูพาน และบุคลากรทางการศึกษา กศน.อำเภอภูพาน ร่วมใจถวายราชสดุดี และถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และทำกิจกรรมโครงการล้านเมล็ดพันธุ์ สทห่วงใย ต้านภัยโควิด สิบเก้า ณ กศน.อำเภอภูพาน วันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอภูพานได้จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การเรียนรู้สู้ภัยโควิด สิบเก้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Google Meet เพื่อให้นักศึกษามีความรู้และความเข้าใจในการรับมือสู้ภัยโควิด สิบเก้า ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ จำนวน แปดสิบ คน ณ กศน.อำเภอภูพาน วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอภูพานได้จัดกิจกรรมโครงการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยได้จัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Google Meet เพื่อให้นักศึกษามีความรู้และความเข้าใจในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จำนวนทั้งสิ้น แปดสิบ คน ณ กศน.อำเภอภูพาน วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอภูพานได้จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้จัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Google Meet ให้นักศึกษามีความรู้และความเข้าใจในการใช้โปรแกรม Microsoft Office และการเปิดร้านค้าออนไลน์ นักศึกษากศน.ตำบลหลุบเลา จำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คน ณ ห้อง ไอ ซี ที กศน.อำเภอภูพาน วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอภูพานได้จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ในสถานศึกษา โดยได้จัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Google Meet เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงความถูกต้อง โดยการยึดหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนานำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จำนวนทั้งหมด แปดสิบ คน ณ กศน.อำเภอภูพาน วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอภูพานได้จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้จัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Google Meet เพื่อให้นักศึกษามีความรู้และความเข้าใจในการใช้โปรแกรม Microsoft Office และการเปิดร้านค้าออนไลน์ โดยมีนักศึกษากศน.ตำบลสร้างค้อ จำนวน ยี่สิบห้า คน ณ ห้อง ไอ ซี ที กศน.อำเภอภูพาน วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอภูพานได้จัดกิจกรรมโครงการจิตอาสา กศน.อำเภอภูพาน โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Google Meet เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ ความหมายจิตอาสา และการมีจิตสาธารณะ เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม มีความรักความสามัคคีในหมู่คณะ จำนวนทั้งหมด แปดสิบ คน ณ กศน.อำเภอภูพาน วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอภูพาน ได้จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้จัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Google Meet เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจในการใช้โปรแกรม Microsoft Office และการเปิดร้านค้าออนไลน์ โดยมีนักศึกษา กศน.ตำบลโคกโพ จำนวน ยี่สิบห้า คน ณ ห้อง ไอ ซี ที กศน.อำเภอภูพาน